Toyo Tires.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองสาวนะคะ ที่งาน Mini Motor Show Chiangmai 2013 ที่บูธของโตโย ไทร์ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเห็นแต่งตัวแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าเราก็มีกิจกรรมดีๆ รวมไปถึงว่าเดี๋ยวก็มีในส่วนของการเต้นโชว์ด้วย วันนี้พวกเราสองสาวนะคะ รับหน้าที่ในการเป็นพิธีกรนั่นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูที่บูธกิจกรรมเราดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านไหนที่มองหานะคะยางรถยนต์อยู่วันนี้แนะนำกันได้เลยสำหรับยางรถยนต์โตโย ไทร์ของเรา ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์นะคะ เฉพาะจากทางโตโย ไทร์ของเราเขาบอกว่ามีระบบเทคโนโลยีใหม่นั่นก็คือ T-Mode ของเรานั่นเองค่ะ ที่เขาบอกว่าออกแบบด้วยระบบคอมพิวเตอร์ของเราที่จะช่วยทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะในการใช้งาน ซึ่งแน่นอนว่าสามารถตอบโจทย์ตอบสนองได้ทุกการใช้งาน
ข้อเสนอสุดพิเศษดีๆ แบบนี้ค่ะ อยู่กับคุณจนถึงวันที่ 30 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะ ที่ Big C Extra Chiangmai กับโตโย ไทร์นั่นเองค่ะ
Toyo Tires.